สวัสดีค่ะ วันนี้หิ่งห้อยเข้าครัวนะคะ จะพาเพื่อนๆทำกุ้งดองน้ำปลาผัดผงกะหรี่นะคะ อันนี้จะเป็นผักนะคะ มีขึ้นช่าย มีต้นหอม แล้วก็มีพริกแดงแฉลบ แล้วก็มีหอมหัวใหญ่หั่นนะคะ อันนี้จะเป็นกุ้งดองน้ำปลานะ เราไปดองก่อนแล้วมาผัด จะบอกว่าอร่อยมากๆนะคะ ลองไปทำกันดูนะ ในนี้จะมีไข่2ฟอง น้ำมันหอย1ช้อน รสดี1ช้อน ซีอิ๊วขาว1ช้อนนะคะ แล้วก็พริกเผานิดหน่อยนะคะ เพื่อนๆ กระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่กุ้งลงไปผัดให้พอสุกนะคะ สักแป๊บหนึ่ง กุ้งถ้าไปดองก่อนเนี่ยเนื้อเขาจะเด้งแล้วก็หวานมากเลยนะคะเพื่อนๆ พอกุ้งเริ่มสุกนะคะ ใส่ผักที่เราเตรียมไว้ค่ะ เติมน้ำซุปเล็กน้อยนะคะ แล้วผัดให้เข้ากัน แล้วก็เติมผงกะหรี่ลงไปค่ะ ผัดให้ผงกะหรี่หอมนะคะ เติมน้ำนิดนึง ผัดให้หอมเลยค่ะเพื่อนๆ พอหอมแล้วเราจะใส่ไข่ที่เราตีกับเข้ากับเครื่องปรุงไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราจะผัดแค่แป๊บเดียวนะคะเพื่อนๆ เราจะได้ไข่แบบนิ่มๆละมุนละมุนไม่แข็งจนเกินไปนะคะ แป๊บเดียวค่ะ แล้วก็ปิดไฟได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปจัดใส่จานกันนะคะ ไข่นุ่มๆเลยค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ กุ้งดองน้ำปลาผัดผงกะหรี่ความอร่อยคูณ2นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ